ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ใบหน้าช้ำ อ้างโดนทำร้าย ชาวโซเชียลสงสัย หลังมือปริศนาโพสต์ภาพแตงโม เรียกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกสังคมจับตา และพูดถึงในขณะเดียวกันสำหรับกรณีเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Happy Melon Official ได้ออกมาปั่นกระแส ปล่อยภาพคลิปของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์และบุคคลที่อยู่บนเรือคืนเกิดเหตุ คล้ายจะเป็นการเปิดเผยอะไรบางอย่าง แต่โพสต์ใหม่ทำชาวเน็ตพูดถึงกันอย่างมาก ว่าใช่ภาพที่ถูกทำร้าย ตามที่เพจกล่าวอ้างหรือไม่ ล่าสุดวันที่ 22 พฤษภาคม เพจ Happy Melon Official ได้ออกมาโพสต์ภาพของดาราสาวที่มีดูรอยแดงไปทั่วใบหน้า โดยเฉพาะรอบดวงตา ซึ่งทางเพจได้ระบุข้อความว่า วันที่โดนทำแบบนั้น แต่จากฝีมือใคร ชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก และโพสต์ภาพเพิ่มเติมในคอมเมนต์เป็นภาพของดาราสาวหันหลัง ดูเหมือนว่าโพสต์นี้ชาวโซเชียลกลับเห็นต่างว่าภาพที่ถูกอ้างนั้นไม่ใช่การทำแบบนั้นแน่นอน และมองว่าเป็นการล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี หรือตั้งใจจะหวังดีจริงๆ เช่น เลอะเทอะมาก เอารูปเกี่ยวกับคดีสิครับ เพื่อคนที่รักตอนแรกอยากดูรูปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้สงสาร ที่เอารูปส่วนตัวเขามาลง ถ้ารู้อะไรเฉลยมาเลย อย่าทำแบบนี้ ยิ่งสงสารแตงโม เริ่มมั่วละ เลอะเทอะ เข้าเรื่อง อย่านอกเรื่อง จะเผยก็เผย ปั่นเยอะไปละ เอาที่เป็นประโยชน์กับคดี มาเลยเน้นๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ